พูดถึงท่าน เราก็คิดถึงความประหยัดของเราด้วย ความประหยัดนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ดีกว่า ท่านเคย เล่านะท่านเคยเล่าเองว่า ไอ้คอเสื้อเชิ้ตเนี่ยต่างๆเนี่ย คือไม่ใช่ว่าขาดแล้วก็ทิ้งไปหรือปล่อยอะไรเงี้ย ไม่ควรจะปล่อย คือกลับได้กลับทางได้ หรือรองเท้า พอขาดไปอะไรไปจะไปทิ้งมัน ซ่อมใหม่ได้ไม่เป็นไร ซ่อมได้ประหยัดด้วย เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ท่านที่ท่านเคยเล่าส่งเล่าไว้นะครับคือเราก็คิดว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ เราประชาชนคนไทยเนี่ย ควรจะ ดูเป็นตัวอย่าง ว่าท่าน ขนาดพระองค์ท่านเป็นพระเจ้าท่านยังรู้จักประหยัดรู้จัก จะใช้สอยต่างๆให้มันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้มันดีขึ้น ใช่ไหมครับอันนี้โอเค เราก็ได้นำมาปฏิบัติ เท่านั้นเองนะครับ แค่นั้นเองเกิดพลังใจพลังจิต เกิดพลังจิต ว่าเรานี่ มีบุญเหลือเกิน ที่เกิดมาในร่มโพธิ์สมภารแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราคนไทยทุกคนเนี่ยมีความ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งแล้วล่ะครับที่เราได้เกิดในร่มโพธิ์สมภารของท่าน นี่ครับ